วันนี้จะเนา ตะข่ายลงไปที่ผ้าลูกไม้ ที่แขนเสื้อนะ เราจะใช้ผ้าตะข่ายเนา ตะข่ายมันจะบาง เราก็จะกลิ้งไม่ติด ใช่ไหม เราก็จะใช้วิธีเนา โดยการ เอาเชิงลูกไม้เนี่ย ใช้ไม้บรรทัดนะ วางแล้วก็ ดูเชิงลูกไม้เนี่ย ให้มันตรงกับเส้นไม้บรรทัด หากึ่งกลางของแขน แล้วก็ ระดับของผ้าตะข่าย เอาเหล็กทับผ้าไว้ไม่ให้มันขยับ เอาตะข่ายวางตามระดับที่เราต้องการว่าต้องการให้ตะข่ายอยู่สูงจากปลายแขนเท่าไหร่ ต้อง เบาๆมือนะ แล้วทีนี้เราก็เอากระดาษวาง ให้กึ่งกลางของแขนเนี่ย ตรงกับกึ่งกลางของเชิงลูกไม้ที่เรา ที่เราแบ่งช่องเอาไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือกึ่งกลาง ให้กึ่งกลางตัวอยู่กับกึ่งกลางของลาย แล้วก็วาง เอากระดาษทับไว้ เอาเหล็กทับกระดาษ ไม่ใช่เอากระดาษทับไว้ นะ ทีนี้ก็เนา อย่างเงี้ยเราจะกลิ้งไม่ติด เราก็ใช้วิธีเนา เนาไปตาม ตามเส้นริมกระดาษนี่แหละ นะคะ พอเนาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้ทรงนี้ เนี่ยเห็นไหม อ่า เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เนาเสร็จแล้วมันก็จะได้ทรงนี้ จะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ นะ เราก็ต้องทำตำแหน่ง กลางหัวแขน ตำแหน่งแขนด้านหน้า ไม่ต้องกลิ้งนะคะ โอเค